ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThunSpeed ครับ วันนี้เรามาดริฟวันที่ สี่ นะครับ กับรถคันนี้ครับ ซึ่งเป็นของพี่เก่งทีม PTT
สวัสดีครับ ผมเก่ง PTT ครับ จากทีม PTT Performance ดิฟเซียครับ
เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าวันนี้เราจะดริฟรถคันนี้กันโดยที่เป็นเซฟิโร่
เซฟิโร่ a31 ครับ
เดี๋ยวขอให้พี่เก่งพาชมรถหน่อยครับ
ได้ครับ คันนี้ก็เป็นรถสำหรับที่ผมทำไว้ฝึกสอนนักเรียนนะครับ แรงม้าอยู่ที่สักประมาณ สามร้อย ส่วนเรื่องช่วงล่างก็ modify เป็น diff เอ่อ full angle kit เป็น angle เยอะแล้วก็คือเลี้ยวเยอะ
เปรียบเทียบกับรถเดิมเลยอะสมมติรถเดิมถนนเซฟิโร่เดิมเลยกับอันเนี้ยอันไหนดริฟง่ายหรือยากกว่ากัน
บางคนเข้าใจว่ารถถนนออกอาการง่ายคือทำไงก็ได้ให้ลื่นมากที่สุด
อ่า
แต่นั่นคือผิดทางหนึ่งถ้าสมมติลื่นมาก การควบคุมมันก็จะยากยิ่งขึ้นไปด้วย ผมก็เลยเลือกเป็นรถที่ setting คือให้มันเกาะกับถนนมากที่สุด แล้วก็เป็น setting ดิ
วันนี้ก็ต้องรบกวนพี่เก่งด้วยนะครับผมมาสอนผมหน่อยครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันตอน drift มา สตาร์ท นะ ออกง่ายอยู่นะ มาครับไป drift กัน แล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ drift เอ่อเซเฟโลพร้อมกับชุดช่วงล่างแบบที่ทำมาให้ drift จริงๆด้วยนะ เออไป ดูกัน แล้วลายมันประมาณไหนวะเนี่ยวันนี้ รอบที่แล้วที่เรา drift ไปแล้วเขาก็แข่งกันไปแล้วนะไม่รู้เขาเปลี่ยนลายกันยัง อ่า ไปวนๆก่อนแล้วกัน แต่ผมว่าเราจะพอกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะเปลืองยางนะเดี๋ยวเอายางไปให้นักเรียนอีกคนหนึ่งได้ใช้กันบ้างนะครับ ทางเข้าอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ ก็มันค่อนข้างแตกต่างกันกับรถที่เราเคย drift ก่อนหน้านี้เนาะที่เป็น บี เอ็ม คันนั้นมันจะ grip จะน้อยกว่านี้ อันนี้ grip เยอะกว่า ใช้แรงเครื่องช่วยออก แต่อันนี้ก็คุมง่ายนะพวงมาลัยแบบ sensitive ดีเวลาหักพวงมาลัยรถมันก็ช่วยเลย
เป็นไงบ้างครับ
drift ง่าย drift ง่ายเลยอ่ะแบบ
เรียบง่าย
พวงมาลัยแบบผมว่าเราอยากให้เราขอเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็หักเพิ่มนิดเดียวนิดเดียวอ่ะแล้วเหมือนหน้ามัน
ใช่
grip ก็เยอะกลายเป็นว่ามันแบบช่วยช่วยให้ไซส์ออกได้อีกนิดนึงด้วย
ใช่แล้วก็สามารถเดินคันเร่งได้แบบ
ใช่
เอ่อค่อนข้างค่อนข้างที่จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ
เออแล้วเทอร์โบมัน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
response ดีแบบเหมือนลูกมันไม่น่าไม่ได้ใหญ่มากเนอะพี่เนาะมันก็เลยแบบ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เพราะว่า
เหมือนกดปุ๊บเบิร์ดเอิร์ดเอิร์ดมาทันที
คืออย่างนี้อย่างอย่างที่ผมอย่างที่ผมเซตอะครับบางคนอะเน้นเทอร์โบใหญ่แต่นักเรียนบางคนอะเขาเรียกรอบไม่เป็นหรือไม่รู้เรื่อง
เออ
อาร์ พี เอ็ม ใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ขับยากเพราะฉะนั้นอะคือผมอยากให้กดตั้งแต่เริ่มต้นก็คือมาตั้งแต่ตอนไหนเริ่มเลยคือเร็วที่สุดอะ
อืม อ๋อ
แล้วนี่ก็นักเรียนอีกคนหนึ่งครับ พี่เก่งก็เข้าไปสอนนะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เขามาเรียนดริฟนะครับ มาครั้งแรกก็โดนัทเป็นแล้ว บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยคนนี้ มาครับ ถึงคราวผมลงกลับไปดริฟแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวเลขแปดพอละแต่เดี๋ยวเราพักก่อน มันดีนะ
แต่ถึงร้านนี้จะมันแค่ไหนก็สู้ลายตอนเย็นไม่ได้เลยครับ บอกเลยว่ามันกว่าเยอะไปไปดูกัน
มาถึงตาเราแล้ว ถ้าย้อนกลับไปห้าปีที่แล้วนี่ไม่คิดเลยนะว่าจะอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย ฮะ ลายครับลาย จริงเหรอครับ คันนี้ก็คือแบบ ง่ายสนุกมันทุกอย่างอ่ะคือแบบตามสั่งอ่ะ รู้สึกคุยรู้เรื่องง่ายมากคันนี้ ก็ในฐานะที่พี่เก่งเนี่ยเป็นนักดริฟต์ตัวจริงแล้วก็ขับจอยพวงมาลัยด้วย
ครับ ครับ
แข่งด้วย
ไม่ได้เรียกว่าแข่งหรอกเรียกเป็นแบบเหมือนซ้อมไปในตัวใช่ใช่ครับ
อ๋อซ้อม ก็เหมือนเป็นเครื่องมือ
เป็นเครื่องมือชิ้นดีอย่างหนึ่งเลย
โอเคงั้นเอางี้เลยดีกว่าพี่เทียบเลยเทียบเทียบรถจริงเนี่ย กับเวลาเล่นที่บ้านเนี่ยจอยพวงมาลัยเนี่ยความเหมือนความแตกต่างอ่ะมันยังไงบ้างพี่ในมุมมองพี่
ในมุมมองของของผมนะครับ ผมให้ความเหมือนเลยนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เก้าห้าเลยเหรอผมอ่ะ
สำหรับผม อีกห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะคืออาจจะแบบแป้นเหยียบ อาจจะไม่เหมือนรถจริงหรือคือบางคนอาจสามารถจะ
อ่า
setting ให้เหมือนรถจริงได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องของพวงมาลัยเลยนะครับแล้ว setting ของค่าพวงมาลัยได้ถูกต้อง
อืม
ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
จริงเหรอ
ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะเลยเหรอพี่
เป๊ะเลยมันมันเหมือนเลยครับ
ได้รับคำยืนยันจาก expert นะครับ professional ด้านนี้นักดริฟแล้วโอ้เพราะงั้นทุกคนครับจบคลิปนี้ต้องไปซื้อแล้วนะอ่าอ่า
<laughs> ครับครับ <laughs> ต้องซื้อต้องซื้อผมว่ามันไม่เสียหายต้องมีต้องมี
อ่า <laughs> ผมว่าแบบเวลาเราดริฟอยู่อะมันเกิดหลายอย่างมากอะยิ่งเราเป็นมือใหม่อะ
ใช่
แรงจีก็ที่เพิ่งจะเคยเจอเกีย่ร์เสียงเครื่องนี่มันอะไรบ้างแล้วแบบ
ใช ใช่ เสียงเครื่องความแรงรถหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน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 
เออต้องมาจำตำแหน่งเกียร์นู่นนี่นั่นแล้วแบบ
ใช่
ไม่เคยไม่ได้คิดหรอกก็ต้องเหยียบก่อนดึงอะตอนนั้นตอนนั้นต้องไม่คิดมันต้องไปเอง
ใช่
muscle memory เลยต้อง
ใช่มันจะเป็นเขาเรียก auto
ใช่มันต้อง auto เลยพอมี
มันจะ auto แล้วเหมือนคนว่ายน้ำเป็นแล้ว
auto แล้ว
ยังไงก็ว่ายเป็นตีเลย
เป็นอะไรที่อธิบายยากนะพี่เนาะ
ต้องลองด้วยตัวเอง
เนาะต้องลองด้วยตัวเองเอ้ามาลองด้วยตัวเองพี่เก่ง
ผมว่าต้องลองด้วยตัวเองนะ
แนะนำหน่อย
โอเคเอ่อ
สำหรับน้องๆเลย
ส่วนตัวผมเองผมก็เป็นนักแข่งอยู่แล้วเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่ชื่นชอบดริฟได้เข้ามาสัมผัสรถดริฟจริงๆผมก็มีโรงเรียนของผมเก่ง
ครับ
พี ที Drift School นะครับก็ติดตามจากพี่ทันเลยก็ได้หรือท่านใดสนใจอ่ะก็ติดตามทางช่องพี่ทันเลยก็ได้นะครับว่าเอ่ออาจจะมีรายละเอียดให้น้องๆท่านใดอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะมีราคาพิเศษให้ถ้าเกิดใครบอกมาจากช่องพี่ทันก็ผม
ได้เลย อ่ะ ได้ โอ้
special ให้เลย
โอ้ขอบคุณพี่เก่งมากเลยครับ
ครับผมครับผม
งั้นเดี๋ยวรายละเอียดนะครับผมใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะว่าจะมาเรียนดริฟเนี่ยติดต่อพี่เก่งได้ที่เบอร์ไหนเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์พี่เก่งไว้ให้ตรงนี้เลยดีกว่า
แล้วก็ Facebook อ่าครับผมง่าย
นะแล้วก็ Facebook พี่เก่งขึ้นไว้เลยติดต่อพี่เขานะ
ได้ครับ
พี่เขาใจดีคุยง่ายนะเราสายซิมอยู่แล้วคุยกันรู้เรื่องนะพี่
<laughs> เต็มที่เต็มที่ครับยินดีครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเนี่ยการดริฟนะมาอยู่ในช่องเราเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามนะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เชียร์พี่เก่งนะในการแข่งขันดริฟนะเป็นแชมป์ประเทศไทยไปแล้วนะแล้วจะต้องเป็นแชมป์ต่อไป
ได้ครับ ครับครับ ดับสาธุครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
<laughs> ครับขอบคุณคร บ
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะมีคลิปที่ผมคุยกับพี่เก่งเรื่องความสมจริงของจอยพวงมาลัยให้ฟังกันแบบยาวๆเต็มที่ไปเลย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ